สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำเควส โบราณสถานเกาะแห่งสไปร์นะครับ เริ่มจากกองไฟครับ แล้วก็ปีนขึ้นมาเลยนะครับ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตามทางไป เมื่อขึ้นมาถึงเราจะเจอกับประตูลิฟต์นะครับ ยังใช้ไม่ได้ครับ เดินเข้าไปข้างในเลยครับ
Where to now?
เดินเข้าไปตามทางนะครับ ยังไม่สนใจห้องพวกนี้ครับ เมื่อเดินเข้ามาถึงข้างในสุดนะครับ เราจะเจอกับช่องลมนะครับ พังมันลงมาครับ แล้วก็ปีนมันขึ้นไปเลย เลี้ยวขวาครับ ลง แล้วเราก็จะเจอกับไฟกลิมนะครับ แล้วก็ พังมันออกมาครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินออกไปห้องข้างๆนะครับ ไปเอาเซลล์พลังงานออกมาครับ
Energy cell.
แล้วเราก็ จะแบกมันกลับไปห้องเมื่อกี้นะครับ
Looks like it's out of power.
เสียบชาร์จเซลล์พลังงานไว้ เสียบปุ๊บดึงออกปั๊บครับ
I think I can make it to the elevator from here.
แล้วเราก็เดินไป เสียบไว้ที่ลิฟต์ได้เลยนะครับ ไปครับ รีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่า เซลล์พลังงานมันจะ หายไปเรื่อยๆนะครับ
Nope, looks like the cell's losing power.
เสียบเข้าไปเลยครับ
Got it.
ลิฟต์ใช้ได้แล้วครับ เข้าไปเลย
Elevator should be now.
กดลิฟต์ครับ
Huh. Can't believe this thing still works.
ลิฟต์เขาโคตรเจ๋งนะครับ ป่านนี้ยังใช้ได้อยู่ เดินออกไปเลยครับ เรามองมาทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเจอกับกุญแจด้านบนนะครับ แต่ว่าเราไม่สนใจเอาลังขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นเราจะดึงนะครับ ออกมาทางด้านขวาครับ ก็ผลักมันลงน้ำไปเลยครับ แล้วก็ข้ามไปครับ เราก็จะตี เมทัลฟลาเวอร์นะครับ ให้เรียบร้อย เพื่อเปิด ทางผ่านต่อไปนะครับ หันกลับมาครับ แล้วก็ดึงลังมาครับ ดึงมาทางเราเนี่ยแหละครับ โอเค จากนั้นเราก็จะกระโดดข้ามไปยืนบนลังนะครับ หันกลับมาทางด้านขวานะครับ จะมีบันไดครับ ยิงให้บันไดตกลงมานะครับ เรียบร้อย เราก็จะข้ามไปตามทางที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นะครับ มองย้อนกลับมาทางด้านซ้ายนิดนึงครับ กระโดดลงน้ำไป แล้วก็ขึ้นบันไดไปเลย จากนั้นก็ปีนครับ ตามทางไปเรื่อยๆ กดวงกลมครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ได้แล้วครับกุญแจ จากนั้นเรา ก็จะกระโดด
Key module. Good.
กลับลงไปเลยครับ กลับไปทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ กลับไปหาลังที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ข้ามไปครับ หันกลับมาครับ แล้วก็ดึงลังกลับมาครับ ต้องใช้อีกรอบหนึ่งครับ โอเค แล้วเราก็ ดันเข้าลิฟต์ครับ เราจะเอาไปใช้ด้านบนนะครับ ลังอเนกประสงค์ คลิกขวาไว้ครับ เพื่อเป็นความเป็นระเบียบ กดลิฟต์ขึ้นไปครับ
Okay, going up.
เมื่อลิฟต์ถึงด้านบนแล้วเราก็ดึงออกมาครับ ค่อยดึงมาครับ โอเค กลับด้านครับ เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนครับ แล้วเราก็จะดันเข้าไปครับ ให้เรามาวางไว้ตรงนี้นะ ครับ
Should help.
จากนั้นเราก็จะปีนขึ้นไปครับ
Well, it's a good thing I have another way to get up there.
ทีนะครับ โอเค เห็นปุ่มสีเหลืองๆครับ กระโดดขึ้นไปครับ ข้าม ครับ
Okay, I should be able to make the jump to the other building.
โอ เค กระโดดลงมาเลยครับ
Made it.
ในห้องนี้นะครับ เราก็จะเจอกับData นะครับ ให้สแกนครับ เขาจะบอกใบ้ password
This data might help.
ให้เรานะครับ password คือ109ครับ เรียบร้อยครับ ประตูเปิดออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะหย่อนตัวลงไปนะครับ ด้านล่างครับ ปีนขึ้นมาครับ ในประตูนี้จะมีของนะครับ ให้แวะเข้าไปเก็บก่อนก็ได้นะครับ ไม่เลือกของไม่ยากจนนะครับ โอเค กลับออกมาครับ ให้มาทางห้องนี้นะครับ เล็กๆ แล้วก็จะมีแง่งให้เรายืนนะครับ ให้เราไปสุดนะครับ แล้วเราก็จะดึงลังลงมาครับ ให้ตกลงไป
There we go.
โอเค จากนั้นเราก็ตามลงไปครับ หันหลังกลับมาครับ ให้เราขึ้นมาทางด้านนี้นะครับ หันหลังกลับไปแล้วก็ดึงลังกลับขึ้นมาครับ ดึงมันขึ้นมาครับ โอเค ต้องดันด้วยมือครับ ง่ายกว่า ค่อยๆขยับครับ โอเค เปลี่ยนด้านครับ เพื่อความ สะดวกสบายในการมองเห็นนะครับ ดันเข้าไปครับ ใต้ ช่องลมนั้นนะครับ
Be able to hold that.
จากนั้นเราถอยออกมาครับ แล้วก็ดึงช่องลม ให้พังลงมาครับ
I think that vent can lead to the floor above.
แล้วเราก็ จะปีนขึ้น ลัง ขึ้นช่องลมอีกทีนึง โอเค ออกมาปุ๊บ เดินมองทางด้านขวานะครับ จะเจอกับ Data นะครับ สแกน Data เก็บไว้ครับ เขาจะบอกใบ้ password เรานะครับ
Useful?
password คือ 2109 ครับ โอเค ประตูเปิดละ จากนั้นนะครับ เราก็จะทิ้งตัวลงไปเลย แล้วก็หันกลับมาครับ ตรงนี้ก็มี Data เช่นกันสแกนไว้ครับ
A relic. How do I get to it?
เขาก็จะบอก ใบ้ password เราอีกนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะไปเสียบ
According to this,
กุญแจเลยครับ
the door needs a key module and a two-part code to open. Sounds like I might find those things higher up. Okay, now for the code.
password 2109109 ครับ โอเค เท่านี้เราก็จะผ่าน quest โบราณสถานเกาะแห่งสไปร์แล้วนะครับ
Another relic.
ขอบคุณที่รับชมนะ ครับถ้าชอบใจกดไลค์
Almost dead on.
กดแชร์
These might have
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
come from Lost Ages.
สวัสดีครับ
Might be a good idea to head back there.